ครับวันนี้ก็ เป็นการไลฟ์นะฮะก็ จริงๆก็เริ่มเปิดช่องมาได้ ประมาณ 20 วัน แล้วก็ ยังหาทิศทางไม่เจอฮะแล้วก็ตอนนี้คืออยากผ่านกฎขั้นต้นนะฮะ อะไรวะ น้องบิ๊กมาทักนะครับ เสียงชัดไหมบิ๊ก กำลังงงกับการไลฟ์อยู่ เสียงชัดนะ โอเค วันนี้ไม่ได้ stream เกมนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่อง เขาเรียกว่าไงอะเรื่อง ใน ประสบการณ์ที่ผมเจอมา ก็วันนี้อยากจะมาเล่าไอ้ คือผมเป็นโรคกลัวสังคมนะ คือเป็นโรคจิตเวชนั่นแหละ แล้วก็ผ่านมาได้ด้วยหลายๆอย่างนะฮะ แล้ว ผมเป็นคนที่ช่วงหนึ่งชอบอ่านหนังสือมาก แล้วก็มีช่วงหนึ่งอาจจะสนใจเกี่ยวกับหนังสือจิตวิทยา แล้วไปเจอเล่มหนึ่งมันชื่อหนังสือว่าเรียนรู้และเข้าใจคนขั้นเทพ ซึ่งหนังสือเล่มเนี่ยมันผมเจอมาเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้วฮะ แล้วก็ตอนนั้นคือเป็นคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับจิตวิทยามากก็เลยซื้อมาอ่าน ซึ่งตอนเนี้ยมัน หลักการของหนังสือเล่มเนี่ย เอาไป ใช้ในวงการเซลล์หรือว่าวงการอะไรมากมายฮะ คือหนังสือเล่มเนี่ยมันจะบอกว่า มนุษย์เราจะแบ่งคนเป็น4ประเภทนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรบ้าง แต่ย้อนกลับไปก่อนนะทำไมผมถึงสนใจหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าผม เป็นโรคกลัวสังคมมากๆ แล้วก็เวลาเจอใครจะประหม่าแล้วก็กดดัน คือไม่กล้าคุยกับคน ยิ่งเจอคนดุๆเสียงดังๆเนี่ยก็จะแบบหงอหยองกอดนะฮะ ไม่กล้าคุย ไม่กล้าสบตา แล้วก็ ทำอะไรไม่ถูก แพนิคหมดทุกอย่าง และทีเนี้ยมันก็จะมีคนที่ผมเข้ากับเขาได้ดี คือรู้สึกว่าคนเนี้ยเราถูกชะตาเขา หรือว่าเขาเป็นคนใจเย็น ทีเนี้ยผมก็เลยงงว่าทำไมมันมีบางคนที่เราชอบ บางคนที่เราไม่ชอบ ก็เลย อยากรู้ก็เลยไปซื้อหนังสือเล่มนี้นะ ซึ่ง หนังสือเล่มนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวผม แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมต้องแชร์หน้าจอใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บต้อง share screen สักครู่นะฮะ display ไม่ใช่สิผมเลือกอันนี้ ผมแบบดิบๆไปนะฮะ ดิบๆเลย ดิบๆเลย เรียนรู้ และ เข้าใจ คน ขั้นเทพ เล่มนี้ มันคือเล่มนี้ครับผม อ่านและเข้าใจคนขั้นเทพนะฮะของอาจารย์วรธนัทธัญหารนะฮะ คือเขาจั่วหัวไว้เลยว่าหากต้องทำงานกับคนเนี่ยหนังสือเล่มนี้ควรอยู่ในมือคุณ ซึ่งโคตรนานมากเลยหนังสือเล่มเนี้ย แต่คอนเซปต์ของมันเนี่ยมันเอามาจาก เขาเรียกว่า DISC มันคือตัวนี้อ่ะ มันคือเนี่ยผมให้เห็นหน้า มันคือตัวนี้ฮะ ก็คือคนเป็น4ประเภทมี D I S C หรือว่า CS เนี่ยฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแตกแต่ละประเด็นว่าแต่ละประเภทเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นของหน่วยงานคนไทยเขาจะเรียกว่าสัตว์4ทิศ ซึ่งมันก็จะมีแต่ละตัวนะ แบ่งหน้าที่กันไป อย่างถ้าเกิดเป็นสัตว์4ทิศอย่างเงี้ยของคนไทยที่เป็นภาษาที่คุยให้พนักงานเข้าใจง่ายๆ D dominant เนี่ยก็คือกระทิง I influential เนี่ยก็คือ อินทรี C compliant เนี่ยก็คือหนูไม่ใช่หนูดิ หมี S steady คือหนู งั้นเดี๋ยว ผมจะ capture นี้มาแล้วกันนะ DISC model กับเรียนรู้และอ่านเข้าใจคนขั้นเทพนะฮะใช้หลักการเดียวกันนะฮะ ครับ DISC model เนี่ย คือแบ่งคนเป็น4ประเภทซึ่งเราเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราเข้ากับหัวหน้าคนนี้ได้ดีหรือว่า เรารู้สึก เข้ากับคนอื่นไม่ได้หรือว่ามีบางคนแบบเห็นหน้าแล้วแบบเหม็นขี้หน้ามั่งบางคนถูกชะตามั่งบางคน ดุบางคนใจดีหรือบางคนดุแต่เรารู้สึกเข้าเขาได้มันมีเหตุผลเนี่ย ครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะเข้าสู่ประเด็นเลยแล้วกันนะฮะ ผมเขียนก่อน ถ้าตัวภาษาอังกฤษมันเข้าใจยากก็นี่เป็นกระทิง กระทิง ใช้เมาส์นะ อาจจะงงๆหน่อย ชัดไหมครับบิ๊ก ไปหน้างั้นไงวะ บิ๊กตอบหน่อยชัดไหม มีคนดูว่าคนเดียวไว้ มัน error 1049 More than ingestion ไม่มีคนทดสอบให้เราไง สรุป Stream Status มันขึ้น poor แล้วมันได้ไม่ได้วะเนี่ย Stream Setting Stream Health poor Stop. ตอบมา End Stream.